เข้าสู่ Nattha Live ค่ะพบกับดิฉัน Nattha Komolvadhin นะคะที่เพจ ณัฐฐา News Beat ค่ะ ณัฐฐา .newsbeat ที่คุณผู้ชมกำลังติดตามอยู่ณเวลานี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่ Myanmar ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน และคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาขณะนี้ เข้ามาติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวดิฉันขอแชร์ไปที่ Profile Page ของตัวเองก่อนนะคะ คุณผู้ชมก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ตอนนี้ก่อนได้เลยนะคะเพื่อที่จะได้เพิ่มยอดผู้ติดตามค่ะก่อนอื่นขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามาติดตามกันขณะนี้ดิฉันดีใจมากค่ะเพราะว่ายอดคนติดตามเพจนี้เกิน 100,000 คนแล้วเป็นกำลังใจสำหรับคนทำมากเลยนะคะ เรื่องของสถานการณ์ Myanmar ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแล้วนะคะสำหรับการประชุมสุดยอด ผู้นำ นัดพิเศษค่ะ ASEAN Summit ที่ตอนแรกนัดกันไว้ 24 เมษายน ว่าจะไปพบหารือกันที่สำนักเลขาธิการอาเซียนกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะเป็นสำนักเลขาธิการที่ทางอินโดนีเซียก็ต้องการในฐานะเจ้าบ้านก็ต้องการให้ไปคุยกันที่นั่นนะคะเพราะว่าก็จะเป็นในเชิงสัญลักษณ์ถ้าการประชุมมีผลออกมาเป็นรูปธรรมและสามารถคลี่คลายหาทางออกเรื่องวิกฤต Myanmar ได้ก็จะได้รับการจารึกแหละค่ะว่าเป็นการประชุมที่เห็นผลที่สำนักเลขาธิการอาเซียน แต่นาทีนี้ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะคะตลอดทั้งวันก็เห็นกระแสข่าวที่หลากหลายออกไปและดูเหมือนจะแน่ชัดแล้วนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผู้นำของไทยตัดสินใจที่จะไม่เดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในครั้งนี้ค่ะ จากตอนแรกถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมายังยืนยันอยู่เลยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้นำของไทยเนี่ยจะเดินทางไปร่วมประชุมพร้อมกับคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แต่นาทีนี้ดูเหมือนจะชัดแล้วนะคะว่าคุณดอนก็คงจะต้องเป็นตัวแทนฝ่ายไทย เพียงท่านเดียวที่เดินทางไปเป็นตัวแทนของนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ ที่เพจ ณัฐฐา เนี่ยแหละค่ะก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันเพราะว่า ตอนแรกอธิบดีกรมสารนิเทศคุณธานีแสงรัตน์ก็ให้สัมภาษณ์ ให้ ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า การเดินหน้าร่วมประชุมจะเดินหน้าต่อผู้นำหลายๆประเทศอาเซียนให้การยืนยันแล้วว่าจะคุยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ และทาง กัมพูชานายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็คงจะไปอยู่ที่จาการ์ตาในช่วงเวลานั้นผ่านไป 2 วันมาถึงวันนี้วันจันทร์ที่ 19 เมษายนก็เริ่มได้เห็นท่าทีที่ไม่ค่อยจะชัดเจนของผู้นำอาเซียน หลายๆประเทศ หนึ่งก็คือผู้นำประเทศไทยนี่แหละค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าติดสถานการณ์โควิด -19 ก็คงจะไม่ไปร่วมประชุมผู้นำฟิลิปปินส์ประธานาธิบดีโรดิโกดูเตอร์เต้ก็คงจะไม่ไปร่วมประชุมค่ะนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงซึ่งดูเหมือนจะยังไม่ได้ปฏิเสธอย่างชัดเจนแต่ก็ดูมีท่าทีไม่ค่อยอยากจะไปร่วม และก็คงจะต้องเป็นฝีมือในการเจรจาของทางผู้นำอินโดนีเซียโจโกวิโดโดนะคะที่คงจะพยายามหว่านล้อมและชักชวนร้องขอให้ผู้นำสิงคโปร์ไปร่วมให้ได้ค่ะ สำหรับอินโดนีเซียแล้วก็มีความสำคัญอย่างมากนะคะเพราะว่าการประชุมครั้งนี้อินโดนีเซียก็เป็นฝ่ายที่เริ่มจุดประกายจุดประเด็นขึ้นมา แล้วก็พยายามที่จะคุยกับทางประธานอาเซียนก็คือประเทศบรูไนขอให้ไปจัดที่สำนักเลขาธิการอาเซียนได้เห็นความ active ความกระตือรือร้นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียคุณเรตโนมาซูดีตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเคยบินมาประเทศไทยเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ แล้วก็ได้พบหารือกับคุณดอนพบหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของ Myanmar วันณหม่องละวินซึ่งรัฐบาลทหาร Myanmar แต่งตั้งขึ้นก็ได้เห็นบทบาทของอินโดนีเซียตั้งแต่เริ่มแรกค่ะอินโดนีเซียก็คงไม่อยากจะทำให้การประชุมสุดยอดผู้นำนัดพิเศษครั้งนี้ ไม่เกิดขึ้นนะคะแต่นาทีนี้เมื่อผู้นำอย่างน้อย 3 ประเทศระบุว่าอาจจะไม่ไปร่วมประชุมก็อาจจะทำให้บรรยากาศเริ่มไม่ค่อยคึกคัก ไม่ค่อยจะแน่ใจนะคะว่าเวลาที่เหลืออีก 6 วันเนี่ยค่ะจะนำไปสู่การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนอย่างไรจะมีผู้นำกี่คนที่ยังเดินทางไปร่วมประชุม นาทีนี้พลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายผู้นำการรัฐประหารใน Myanmar ยังยืนยันว่าจะไปร่วมประชุมนะคะแต่ว่าสถานการณ์ขณะนี้ก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ว่ากลไกการทำงานของอาเซียนจะได้ผลอย่างไร ส่วนหนึ่งที่เป็นจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการประกาศจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ National Unity Government นะคะ NUG ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เปลี่ยนสถานะของ CRPH CRPH นี่ก็คือคณะกรรมการรัฐสภาของสสพรรค NLD ที่ได้รับการเลือกตั้ง ที่ฟอร์มกันขึ้นมาจัดตั้งกันขึ้นมาแล้วก็เคลื่อนไหวอย่างคึกคักในระดับนานาชาตินะคะคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์บ่อยที่สุดก็คือดร.ซาซาดร.ซาซานี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนค่ะบอกว่า ถ้าอาเซียนอยากจะช่วยแก้ปัญหาจริงๆก็ควรจะต้องเชิญตัวแทนของรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยไปร่วมประชุมด้วย และถ้าอาเซียนยังเดินหน้าจัดการประชุมโดยให้พลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายไปนั่งร่วมโต๊ะกับบรรดาผู้นำชาติอาเซียน ก็จะถือว่าความน่าเชื่อถือของอาเซียนเนี่ยกำลังถูกตั้งคำถาม นั่นก็เป็นคำพูดที่ออกมาจากทาง โฆษกของรัฐบาลแห่งชาติ NUG ก็คือดร.ซาซานะคะดร.ซาซานี่เป็นนามแฝงไม่ใช่ชื่อจริงเป็นคุณหมอที่มาทำงานเคลื่อนไหวในระดับระหว่างประเทศและช่วงที่ผ่านมาก็ออกมาใช้ภาษาแข็งกร้าวดุดันวิพากษ์วิจารณ์ การรัฐประหารวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทหารอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทางรัฐบาลทหารของ Myanmar ก็โต้กลับอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันโดยบอกว่า CRPH เนี่ยก็คือกลุ่มก่อการร้ายถือว่าเป็นกลุ่มที่ผิดกฎหมายสำหรับ Myanmar ทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าใน Myanmar เองสถานการณ์ก็กำลังเต็มไปด้วยความเผชิญหน้าการเผชิญหน้ามากขึ้นประชาชนไม่ยอมแน่ๆนะคะและประชาชนก็จับมือกันทั้งหลายๆฝ่ายค่ะทั้งประชาชนภาคประชาสังคมนักธุรกิจ คุณหมอบุคลากรทางการแพทย์บุคคลผู้มีชื่อเสียงในสังคมและพันธมิตรของพรรค NLD เนี่ยประกาศจับมือกันอย่างเหนียวแน่นและไปจับมือกับกลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อที่จะต่อสู้ในแนวร่วมระดับนานาชาติขณะที่กองทัพ Myanmar ก็ยืนยันนะคะถึงความถูกต้องชอบธรรมที่ออกมาจัดการรัฐประหารในครั้งนี้เพราะว่าพบความไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้ง เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วที่พรรค NLD ระบุว่าชนะอย่างถล่มทลายทหารยืนยันค่ะว่าเป็นชัยชนะที่ได้มาอย่างไม่ชอบมาพากลและเต็มไปด้วยทุจริตเหตุทุจริตในการเลือกตั้งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผู้นำกองทัพของ Myanmar ระบุว่าต้องออกมายึดอำนาจในครั้งนี้ เพื่อที่จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินวางโรดแมพวางไทม์ไลน์แล้วก็คืนอำนาจให้กับประชาชนนำไปสู่การเลือกตั้ง แต่ประชาชนไม่เชื่อนะคะถึงเหตุผลและการยึดอำนาจของ กองทัพ Myanmar ในครั้งนี้และก็ได้เห็นการออกมาประท้วงรายวันของประชาชน อย่างเต็มที่ได้เห็นกลุ่มคนหลากหลาย เกือบทุกเพศทุกวัยนะคะเข้ามาร่วมชุมนุมโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นหนุ่มสาวที่ออกมาประท้วงเป็นด่านหน้าพร้อมๆกับการสู้รบที่เกิดขึ้น บริเวณ พรมแดนระหว่างกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และกองทัพ Myanmar ค่ะก็ได้เห็นการต่อสู้เป็นหย่อมๆเพราะฉะนั้นถ้าการหารือ พลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายเดินหน้าไปร่วมประชุมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน จะเป็นอย่างไรผลที่ออกมาถ้า บรรดาผู้นำของชาติอาเซียนไม่ได้เข้าร่วมประชุมก็อาจจะไม่มีแถลงการร่วม เป็นไปได้มากที่สุดก็อาจจะเป็นแถลงการของประธานก็คือบรูไนซึ่งน้ำหนัก ของ ความหนักแน่นของแถลงการที่จะออกมาก็จะไม่เท่ากับการที่ผู้นำชาติอาเซียนได้พบหารือกันนะคะตรงนี้ก็ยังเป็นจิ๊กซอว์ใหญ่ สำหรับ การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น และท่าทีของพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็คงจะต้อง ดูท่าทีกันว่าจากนี้ไปจะยืนยันเดินหน้าเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนหรือไม่ค่ะ คุณบุรชัยถามว่าแล้วเราส่งใครไปประชุมวันที่ 24 ตอนนี้ดูเหมือนจะ เป็นแนวทางที่ออกมาแล้วนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไม่ร่วมประชุมจะไม่ได้เดินทางไปที่กรุงจาการ์ตาด้วยตัวเองจะมีคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดินหน้าไปร่วมชุมนุมนะคะ ไปร่วมประชุมค่ะ ในวันนี้ดิฉันก็ได้สอบถามจากรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากร ที่ประธาน คณะที่ปรึกษา ด้านความมั่นคงของนายกรัฐมนตรีนะคะก็ระบุว่ากลไกอาเซียนยังมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดและถึงแม้ผู้นำจะไม่ได้เดินทางไปร่วมประชุมกันครบ10ประเทศแต่ก็คงจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินหน้าไปร่วมประชุมและผู้นำเองก็อาจจะต่อสายเข้าไปทางออนไลน์เพื่อที่จะส่งเสียงในที่ประชุมเพื่อเป็นการแสดงออกว่าให้ความสำคัญกับการหารือในครั้งนี้ถึงแม้จะไม่สามารถเดินทางไปด้วยตัวเองเพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะติดปัญหาติดสถานการณ์โควิด -19 เพราะฉะนั้นอาเซียนก็ยังเป็นความหวังอยู่สำหรับแนวทางในการแก้ปัญหาระดับภูมิภาคและ ยัง น่าจะเป็นความหวังในการคงความเป็นแกนกลางพลังของอาเซียนไว้ได้นะคะ นั่นก็เป็นความเห็นของนักวิชาการด้านความมั่นคงก็คืออาจารย์ปณิธานวัฒนายากรค่ะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นคนก็ติดตามความเคลื่อนไหวของรัฐบาลแห่งชาติ Myanmar ที่เปิดตัวมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและเสียงที่จะได้รับการสนับสนุนจากโลกตะวันตกค่ะเพราะว่านาทีนี้ประชาชนคน Myanmar ก็พยายามที่จะเดินหน้าคู่ขนานและเรียกร้องการยอมรับจากโลกตะวันตกมากขึ้นเพราะเห็นว่าเป็นกลุ่มประเทศที่ น่าจะ เดินหน้าเพื่อช่วยเหลือคน Myanmar ได้โดยเฉพาะข้อเรียกร้องเพื่อให้คืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนและรัฐบาลเอกภาพแห่ง Myanmar ก็ประกาศแล้วนะคะว่าสิ่งที่ต้องการก็คือ สหพันธรัฐ ประชาธิปไตยสหภาพสหพันธรัฐประชาธิปไตย และจะต้องมี กองทัพสหพันธรัฐกองทัพแห่งสหพันธรัฐด้วยนะคะ ก็หมายความว่าถ้าเกิดขึ้นจริงก็จะได้เห็นการร่วมมือของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเงื่อนไขในการร่วมมือกันครั้งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ว่านักเคลื่อนไหวที่ออกมาก็คือคุณ มินโคนายที่ได้อัดวิดีโอคลิปเผยแพร่ผ่านทาง Facebook เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ระบุว่าจะเป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่ที่สุดของกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายและจำนวนมากที่สุด แต่ก็น่าสังเกตนะคะว่ากองกำลังของรัฐฉานจุดยืนของกลุ่มรัฐฉานซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีประชากร มีกองกำลังใหญ่ที่สุด ยังไม่ได้ตกลงว่าจะเข้าร่วมกับรัฐบาลแห่งชาติที่จัดตั้งขึ้นนี้นะคะเพราะฉะนั้น อนาคตของทางรัฐบาลแห่งชาติพันธมิตรขององซานซูจีการเดินหน้าเคลื่อนไหวเสียงที่จะสนับสนุนจากทั้งสหรัฐ ออสเตรเลียสหภาพยุโรปจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องติดตามนะคะ จีนเองก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีหรือมีปฏิกิริยาออกมาต่อการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติใน Myanmar ค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นภาพของ ผู้นำกองทัพ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพ Myanmar ได้คุยกับ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมของ รัสเซียในโอกาสที่ไปเยือนในวันกองทัพเมื่อ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นพัฒนาการต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ค่ะ สำหรับสถานการณ์ใน Myanmar คุณคลองชลประทานบอกว่ามิน อ่อง หล่ายจะไปร่วมประชุมที่อาเซียนนาทีนี้ยังระบุว่าจะไปร่วมประชุมอยู่นะคะสำหรับพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายแต่ก็ยังเหลืออีกหลายวันค่ะก็คงจะต้องติดตามแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นการประเมินสถานการณ์ก็คงจะต้องเดินหน้าอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นใน Myanmar เป็นโจทย์ใหญ่ร่วมกันสำหรับกลุ่มประเทศอาเซียนทั้ง10ประเทศ แต่ตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ในไทยก็กำลังหนักหน่วงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะที่ฟิลิปปินส์ก็เช่นเดียวกันจำนวนคนติดเชื้อกำลังสูงขึ้นก็เลยกลายเป็นเหตุผลหลักสำหรับผู้นำฟิลิปปินส์และไทยที่จะไม่เดินหน้าไปร่วมประชุมด้วยตัวเอง คุณ ซันตุนเป็นคน Myanmar นะคะเขียนเข้ามานะคะ บอกว่าพวกเราชาว Myanmar ดิฉันก็เลยลืมขึ้นหัวข้อค่ะ คุณซุนตุนอ่องถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะบอกว่าพวกเราชาว Myanmar ไม่ตั้งความหวังกับอาเซียนไม่ต้องประชุมก็รู้เลยว่าคำตอบจะออกมาอย่างไรอาเซียนเชื่อถือไม่ได้อันนี้เป็นหนึ่งในความเห็นของคน Myanmar ที่เขียนเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะอาเซียนเองก็คงจะรับทราบถึงแรงกดดันที่เกิดขึ้น ดิฉันก็สังเกตว่าหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติและมีการสื่อสารโดยตรง อย่างแข็งกร้าวทีเดียวนะคะโดยดร.ซาซาไปยังผู้นำอาเซียนถึงการประชุมที่จะเกิดขึ้นว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไปนั่งโต๊ะพูดคุยกับพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายในฐานะตัวแทนของ Myanmar และที่จริงก็ควรจะเชิญตัวแทนของรัฐบาลแห่งชาติไปร่วมประชุมด้วย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะเป็น แรงผลักดันหรือว่าแรงกดดันต่อผู้นำอาเซียนที่ทำให้ต้องเปลี่ยน จุดยืนหรือว่าเปลี่ยนใจที่จะไม่ไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำนัดพิเศษ 24 เมษายนนี้หรือไม่ค่ะแต่ว่าเป็นการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวออกมาจากดร.ซาซาและทางรัฐบาลแห่งชาติ ของ Myanmar นะคะและก็คงจะเป็นโจทย์ท้าทายทีเดียวสำหรับอาเซียนว่าจะ ผ่านจุดนี้ไปได้อย่างไรแต่อาจารย์ปณิธานก็ระบุนะคะว่าอาเซียนก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายและถือว่าเป็นกลไกความร่วมมือที่พยายามจะ คลายข้อขัดแย้ง ท่ามกลางบรรยากาศที่ดูแล้วคล้ายๆสงครามเย็นในช่วงเวลานี้จริงๆอาเซียนก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแล้วก็เป็นกลไกความร่วมมือ เพื่อที่จะทำให้ทั้งภูมิภาคยังจับมือกันไว้ได้ท่ามกลางบริบทภูมิรัฐศาสตร์ที่ ได้เห็นการขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นระหว่างค่ายสหรัฐและค่ายจีนด้วยนะคะ ซึ่งจุดกำเนิดของอาเซียนก็มาจากการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะรวมพลัง ในยุคสงครามเย็น เมื่อปี 1967 เนี่ยแหละค่ะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้มากแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เป็น อีกหนึ่ง การเผชิญหน้าอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่ละค่ะสำหรับ อาเซียนว่าจะผ่านจุดนี้ไปได้อย่างไร เอาละค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม Nattha Live ในช่วงเวลานี้นะคะและสำหรับท่านที่ดูทีวี อย่าลืมไปที่เพจที่นี่ไทย PBS นะคะเวลา 3:45 น.เราเกาะติดสถานการณ์โควิด -19 การติดเชื้อในไทยที่กำลังสูงขึ้นการปรับตัวของประชาชนในระหว่างที่ต้องกักตัวที่บ้านนะคะและดิฉันก็มีวิเคราะห์สถานการณ์การประชุมของผู้นำอาเซียน 24 เมษายนท่ามกลางสถานการณ์ความไม่แน่นอนนี่แหละค่ะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะและอย่าลืมกด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาด Nattha Live ในทุกๆการรายงานค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ